เลยเนี่ย
ไฟแซกขึ้นมาเซ ไฟแซกไปไหนละ
อยู่นี่
พ่ออะไรนั่นบอก
โยน โอ้เก่งว่ะ
ระวังเด้อนั่นตรงเถาะตีนเจ้าน่ะตาย คุณน่ะ
เดี๋ยวอบอีกกัน อบกัน ปลาคอตัวบางใหญ่หนึ่ง
เอาฟังให้มันเผาไฟสักหน่อยเดี๋ยว
ให้ มันห่มๆแล้วก็เอาอีกรอบนึงก็พอ
ไม่ต้อง ได้ขนาดแล้ว
เกือบเขาไม่ได้ใส่อ่ะย่างด้วยไฟคิดเบิ้งแล้วกัน
เออไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย
คนมีของหนึ่ง
จะให้รีบบัวด้วยเขาเด้อ
คนมีของ อืม อืม
เสื้อมาให้แอลว่าคุณปลาหน้านี่บอกปลาจับปลาหน้านี่สองตัวแล้ว
อีกวะ
น่าจะเอาให้หมดเลยมั้งเนาะ
นะ
กลัวมันไม่สุก
เอาอีกรอบนึงเหรอ
นะมันยังไม่ถูกนะแป๊บเดียวเองเมื่อกี้
อืม น่าหมดนั้น
อะไรมันหอมๆแล้วไป
แล้วก็ปล่อยจนอุ่นน่าจะเรียบร้อย
เออเอาอีกรอบนึงพ่อ
ไอ้นุ่นเอาไฟไอ้แล้ว
ติดติดไฟมันมีเชื้ออยู่
อ้าวเด็กน้อยเขาเก็บอะไร
ไข่เป็ดเปล่า
ฮะ
ไข่เป็ดหรือเปล่าเลี้ยงเป็ด
ไหนใครเป็ดเป็ดมีสม
ระวังหงายเลย
เจ็ดบักหลายนึง
สุดยอดเมื่อกี้ท่าโหเกม
เป็นไงหงายท้องลงไปเลยใช่ไหม
อันนี้รอบสอง เข้าพอพีบางตะกอนบอกว่ามันสุกบ่สุกจะเอาอีกรอบหนึ่งนี่มันกับไม่กรอบ
กรอบดอก